นี่จ้ะ ผักเสี้ยนดองที่จอยได้ดอง ประมาณ ไอ้นี่เพื่อนๆประมาณสามวันจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ผักซีผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ เก็บมาเมื่อวานนี้จ้ะทุกคนนะ จอยก็ จะ ทำความสะอาดจ้ะ แต่ก่อนอื่นจอยจะเอาวางเอาไว้ข้างนอก ข้างนอกนะเพื่อนๆเอาไว้อย่างเงี้ย ให้เขาเหี่ยวก่อนจ้ะ ถ้าเขาเหี่ยวแล้วเราจะคั้นง่าย มันจะไม่ มันจะไม่แหลกอะจ้ะนะทุกคนนะ มันจะมันจะคั้นง่าย ถ้าเราคั้นอย่างเงี้ยมันกรอบ มันก็หัก มันก็จะแหลก จะมุ่นนะเพื่อนๆนะ จอยก็ จะไอ้นี่เพื่อนๆจะ จะเลือกใบแก่ๆเขาออก อันนี้ชุดแรกนะเพื่อนๆนะชุดแรกที่ไปเก็บมา ชุดแรก ชุดแรกมันก็ต้นมันก็ยังไม่ยืดเนาะเพราะมันยัง ยังไม่ร้อนมากเพื่อนๆนะมันกึ่งแบบ อากาศกึ่งเย็นๆอยู่จ้ะมันก็เลยต้นไม่ยืด ต้นไม่ยืดก็หมายถึงว่าต้นยังไม่ยาวอ่ะจ้ะทุกคนนะต้นมันยังสั้นอยู่ แต่ว่าเขาเริ่มแก่แล้วจ้ะเขาเริ่มออกดอกเนาะ จอยก็จะเลือกจ้ะอันไหนใบแก่ๆหรือ มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอาออก แต่ตอนจะเอาไปก่อนไปคั้นเนาะเขาไว้ข้างนอกนะ ข้างนอกวางไว้เถอะใส่ถาดใส่กระจาดใส่กระด้งก็ว่ากันไป วางจนเขาเหี่ยวพอเขาเหี่ยวปุ๊บ เราเอามาแช่น้ำจ้ะจอยก็จะใส่น้ำส้มสายชูไปสักนิดหน่อยเกลืออย่างเงี้ยจะแช่เขาทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที นะสิบนาที จากนั้นเราก็ล้างหลายๆน้ำมันเพื่อนล้างด้วยน้ำเกลือหลายๆน้ำเพราะว่าผักป่ามันอยู่ในป่าเพื่อนๆมันก็จะมีฝุ่นละอองมีพวกแมลงไป เกาะไปไต่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆเนาะเราก็ทำความสะอาดดีๆ ก่อนที่เราจะนำไปคั้น แล้วก็เอาไปดองจ้ะนะ ผักเสี้ยนฝรั่งส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่คนไทยเราก็จะนิยม เอาไปดองมากกว่าทำเมนูอื่น แต่บางท่านก็เอาไปทำแกงอ่อมนะเพื่อนๆแต่ว่า ถ้าจอยว่ามันขมเพื่อนๆมันขมมันมันไม่ค่อยอร่อยเท่าตอนดองไงดองนี่ก็คือรสชาติเหมือนผักเสี้ยนบ้านเรา นะ แต่ว่าความอร่อยของเขาจะแตกต่างตรงตรงที่ว่าเขาจะ ไม่เหนียวนะตอนเคี้ยวไม่หยาบจ้ะนะจะจะกรอบอร่อยจ้ะทุกคนนะ นี่แหละจ้ะ มันขึ้นตามป่าจ้ะนะไม่มีใครปลูกขึ้นตามป่าแต่ถามว่าเขามีเมล็ดขายไหมตาม Garden Center มีจ้ะนะแต่ส่วนใหญ่อะ มันจะขึ้นตามป่าแล้วมันเป็น พืชที่รามจ้ะมันก็กระเทียมป่า garlic garlic mustard นี่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับพืช ไอ้ที่เขาเรียก กระเทียมป่าจ้ะนะกลุ่มเดียวกัน อันนี้เขาเรียก garlic mustard อันนั้นเขาเรียก wild garlic อะไรประมาณนี้เพื่อนๆ จัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันเนาะอันนี้อธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจ แล้วทีนี้เพื่อนๆนะ แล้วทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า ฝรั่งกินไหมกินจ้ะนะจอยจะตอบในคลิปนี้ฝรั่งบางคนเขาก็กินกันคนไหนที่เขาชอบกินของป่าเพื่อนๆเขาก็จะศึกษาศึกซื้อศึกษาเหมือนเรานี่แหละ ศึกษาเรียนรู้ว่า ผักอันไหนกินได้มั่งเห็ดอันไหนกินได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะฝรั่งบางคนเขาก็กินบางคนก็ไม่กินจ้ะก็เหมือนกับคนบ้านเราแหละบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะ ของป่านะ ก็เหมือนจอยอะถามว่าของของบ้านเราอันไหนที่ว่าจอยกินไม่กินจอยไม่กินไข่มดแดง นะจอยไม่ชอบกินไข่มดแดง จอยก็จะไม่กิน ผักป่าบ้านเราผักหวานจอยก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยจ้ะนะฝรั่งเขาก็เหมือนกันนะจ๊ะเขาคนชอบกินเขาก็เขาก็กินคนไหนเขาไม่ชอบกินเขาก็ไม่กินจ้ะเนาะ จอยนี่ก็เป็นคนที่กินยากอยู่จ้ะนะผักป่าบ้านเราเนี่ยผักหวานเนี่ยไปหาได้เพื่อนๆตอนเด็กๆนี่ไปหานะ หาผักหวานเก็บมาให้พ่อให้แม่แม่ก็แกก็จะไปหาซอย บางทีเราก็ไปสอยไข่มดแดงให้แกแต่เราไม่กินไงนะจอยจะเป็นคน ที่เลือกกินอยู่ เลือกกินนะผักอะ นั่นแหละแต่ตอนเดี๋ยวตอนคั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจอยจะมาทำให้ดู ว่าจอยทำยังไงอันนี้ชุดแรกจ้ะเอามาให้ดูเดี๋ยวยังไงจอยขอตัวทำก่อนจ้ะ
นี่ก็คือผักเสี้ยนจ้ะจอยได้ ผึ่งเขาจนเขาเหี่ยวเนาะเพื่อนๆนะเหี่ยวแบบให้เขายุบตัวลงเพราะว่าเขาจะได้แบบเอามาคั้น ตอนคั้นเขาจะได้ไม่ไม่มุ่นนะจ๊ะไม่มุ่นไม่ ไม่หักไม่แหลกละเอียดอะจ๊ะเพื่อนๆนะเราก็เอามาแช่น้ำเกลือจ้ะแช่น้ำเกลือนี่ก็กะเอาเลยจ้ะจะอยากให้สะอาดมากก็แช่สักสองสามน้ำก็แล้วแล้วแต่เพื่อนๆนะจ๊ะนะจอยก็ล้างไปหลายน้ำแล้วทีนี้จอยก็แช่น้ำเกลือ บางคนมีน้ำส้มสายชูก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงเนาะฆ่าเชื้อจ้ะทุกคน เพราะว่าเราต้องมาคั้นอีกจ้ะคั้นเอาน้ำเขียวๆเขาออกน้ำเขียวๆน้ำแบบฉุนๆเขาออกแล้วก็เพราะว่า ถ้ากินสดๆมันขมจ้ะมีคนถามว่ามันขมไหม ผักทุกอย่าง จำพวกเหมือนเหมือนไอ้อย่างเงี้ยมันขมอยู่แล้วจ้ะนะ มันขมอยู่แล้วจอยไม่เคยมากินดิบสักทีจ้ะ ดองมันก็เหมือนผักดองทั่วไปจ้ะนะมันก็เหมือนผักเสี้ยนดองบ้านเราถ้ากินผักเสี้ยนดองยังไงมันก็เป็นรสชาติก็ เหมือนผักเสี้ยนดองบ้านเรานั่นแหละทุกคนจอยก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ อย่างนั้นจอยจะเรียกว่าผักเสี้ยนเสี้ยนดองเหรอทุกคนรสชาติมันก็เหมือนกันนั่นแหละจ้ะนะรสชาติเหมือนกัน แต่อันนี้มันเป็นที่อังกฤษเขาเรียกว่า garlic mustard เฉยๆจ้ะทุกคน นะบ้านเรา มันก็คนละอย่างกันอยู่แต่ว่ารสชาติมันเหมือนกันนั่นแหละจ้ะนะ อย่างที่จอยบอกอะ จอยไม่เคยกินสดจอยกินแต่แบบดองเนาะเอาแช่ไว้ก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาคั้น พอครบสิบนาทีแล้วจอยก็เทน้ำออกจากทุกคน จากนั้นเราก็จะนวดกันเนาะ ก็ใส่เกลือไปเรื่อยๆจ้ะ ตอนนวด ก็ตอนที่เรานวดนี่เราก็พยายามนวดแรงๆหน่อยจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าผักเขาจะมุ่นจ้ะทุกคน เพราะว่าเราได้ตากแล้วเนาะ เราตากให้เขาเหี่ยวแล้วทีนี้ผักมันก็จะไม่หักจ้ะ ส่วนใบมันจะ มันจะเละก็ช่างมันจ้ะ เพราะว่าเรากินตรงก้านมันเนาะ เนี่ยจ้ะ จอยก็ใส่เกลือไปเรื่อยนวดแรงๆหน่อยจ้ะ สังเกตได้ว่าน้ำขืนเขาจะออกแล้วจ้ะ น้ำเขียวๆอะจ้ะ ถ้าเรานวดไม่แรงแล้วผักมันไม่อ่อนตัวลงนะเพื่อนๆนะ บางคนนี่เอาไปดองแล้วมันจะออกขมจ้ะทุกคน มันจะไม่อร่อยเนาะ จอยทำมันก็ไม่เคยขมสักทีนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเรานวดแล้วล้างให้สะอาดจ้ะ ล้างให้จนแบบว่าน้ำเขียวๆอะ นวดนานเท่าไหร่ยิ่งดีจ้ะทุกคน เพราะน้ำขืนเขาออกมา มากที่สุดมันก็จะทำให้ผักเราไม่ขมเนาะ จากนั้นเราก็เปิดน้ำล้างจ้ะ เนี่ยจ้ะล้างไปจนกว่าน้ำที่ว่าล้างออกมาจนแบบว่าน้ำเขาจะออกสีใสๆไม่ออกสีเขียวนะทุกคนนะ เนี่ยจ้ะ ตอนล้างเราก็นวดไปด้วยจ้ะ อย่างที่จอยทำให้ดูจ้ะ ทำตามเลยจ้ะ นะ เนี่ยล้างไปด้วยน้ำเขาก็จะใสจ้ะ ทีนี้เขาก็จะไม่เป็นสีเขียว เราก็ เราก็บีบจ้ะ ให้เป็นก้อนๆอย่างนี้ บีบให้น้ำออกให้หมดจ้ะทุกคน แล้วก็พักเอาไว้ใส่ใน ใส่กะละมังก็ได้ ใส่ถาดก็ได้จ้ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสตามที่จอยเขียนให้ดูเลยจ้ะทุกคน ว่าจอยใส่อะไรมั่ง ส่วนผสมก็กะเอาจ้ะทุกคนนะ ผักมากก็ใส่เครื่องปรุงมาก ผักน้อยก็ใส่เครื่องปรุงน้อยจ้ะทุกคน จอยไม่เคยตวงปริมาณในการทำอาหารนะเพื่อนๆนะ จอยก็ใส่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 ของจอยอย่างนี้ละจ้ะ นี่ใจใส่เพิ่มจ้ะ เพราะว่าถ้ามันไม่ค่อยเค็มมันก็จะไม่เป็นเนาะ ที่ใส่น้ำตาลเพราะว่าเขาจะได้เปรี้ยวเร็วๆจ้ะ จากนั้นเราก็ขยำขยำให้เข้ากันจ้ะทุกคน ขยำแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำใส่กล่องเนาะ แต่ว่าใครมีสูตรเป็นของตัวเองก็ทำตามที่ว่าเคยทำก็ได้จ้ะ ใส่ลงในกล่องจ้ะ ก็ไม่ได้เยอะนะเพื่อนๆนะ เห็นเห็นเก็บมาเยอะๆ พอคั้นออกมาแล้วเขาก็จะได้แค่นี้จ้ะทุกคน จากนั้นจอยก็จะใส่น้ำซาวข้าวจ้ะทุกคน น้ำซาวข้าวเหนียวก็ได้ น้ำซาวข้าวเจ้าก็ได้จ้ะ ส่วนใหญ่จอยจะใช้น้ำซาวข้าวเจ้าจ้ะทุกคน ใส่ให้ท่วมผักประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะปิดฝา แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงใกล้ๆฮีตเตอร์จ้ะ
นี่จ้ะ ผักเสี้ยนดองที่จอยได้ดองประมาณไอ้นี่เพื่อนๆประมาณสามวันจ้ะนะ จอยได้ตั้งเอาไว้ข้างๆเครื่องทำความร้อนฮีตเตอร์จ้ะทุกคน ตรงไหนที่มีแสงแดดตรงไหนที่มีความร้อนนะจ๊ะเอาไปตั้งไว้ใกล้ๆ อันนี้ก็เปรี้ยวแล้วจ้ะ เปรี้ยวยังไม่มากนะเพื่อนๆนะ แต่เปรี้ยวกำลังพอดีจ้ะทุกคน รสชาติก็เหมือนผักเสี้ยนบ้านเราอะจ้ะ นี่หอมอร่อยกรอบจ้ะ ไม่เหนียวเนาะ ไม่เหนียวไม่หยาบจ้ะ ไม่เหนียวไม่หยาบ
ชุดแรกจ้ะ อันนี้ชุดแรกที่เก็บมาดองจ้ะทุกทุกคนของเดือน ไอ้นี่เดือน มีนาคมจ้ะทุกคน เดี๋ยวจอยก็จะเก็บมาดองเรื่อยๆจ้ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย